พี่พูดดังนิดนึงนะเสียงจะก้องอยู่ในไมโครโฟน
ได้เลย
พร้อมค่ะ
อะไรนะครับผม งานวันนี้เหรอครับผมก็ที่จริงก็รู้สึก <laughs> ดีใจดีใจครับผมแล้วก็ประทับใจครับผมเพราะว่าอย่างครอบครัวพี่เองเนี้ยเราเราใช้แสนสิริมาตลอดอยู่แล้วครับผมก็เป็นแบรนด์ที่พีมั่นใจ ด้วยครับแล้วก็ดีใจที่ได้ได้โอกาสมาร่วมงานกับทางแสนสิริครับผมกับแคมเปญนี้นะครับผม You are made for life
น้องพีพูดถึงความเป็นยูของน้องพีพีอีกทีหนึ่งสิคะความเป็นยู
ก็ถ้าพูดถึงในความเป็นพีใช่ไหมครับผมที่จริงพีว่าทุกๆคนเรามีเรามีหลายด้านกันอยู่แล้วอย่างตัวพีเองก็นอกจากในด้านการแสดงเนี้ยเรายังมี part ที่เป็นศิลปินที่ที่แยกออกจากการแสดงอีกอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าพี่มองว่าทุกๆคนมีความเป็นตัวเองมีความเป็น you มีความมั่นใจในแบบของตัวเองที่ดีที่สุดแล้วครับ
น้องพีอยากจะแบบว่าเอ่อมองว่ายูในแบบของตัวเองแบบไหนที่เด่นชัดที่สุดค่ะ
You ในแบบของพี่เหรอครับผม อาจจะ ที่ทุกอุ๊ย ลูกอมค่ะ ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวมั้งครับที่ที่อาจจะมีความเป็นตัวเองสูงในนั้นครับผม
ฝากแสนสิริวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมยังไงก็อยากฝากแคมเปญ You are made for life ของแสนสิริด้วยนะครับผมเพราะว่าทางแสนสิริเนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าหนึ่งคนมีความเป็นปัจเจกบุคคลหลายบุคคลอยู่ในตัวเองนะครับผมยังไงก็ฝากทางแสนสิริแคมเปญนี้ด้วยนะครับ
อืมเอาไงพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องชุดไปแล้วก็ในชุดใน เอ็ม วีหลายคนฮือฮามากว่ายิ่งจะใกล้จบ
ครับ
เอ็ม วี น้อยชิ้นลงเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างกับเรื่อง feedback ชุด
ก็ดีใจนะครับผมที่ที่ทุกคนชอบชอบชุดใน เอ็ม วี กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางทีมงานแล้วก็ตัวพีเองตั้งใจกับ เอ็ม วี นี้มากๆอยากให้มันออกมาเป็นมีความเป็นพีมากที่สุดแล้วก็มีความ balance ระหว่างเพลงกับตัวพีให้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับ เลือกชุดเลือกอะไรนะครับ อ๋อที่จริงหลายๆชุดเป็นชุดที่พีเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
เพราะว่า fur เราก็เลือกเอง
fur ก็เลือกเองแล้วก็ที่เป็นอย่างนี้ก็เลือกเองใช่ครับผมโซ่โซ่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลือกเองครับ
ที่พลาด เออ จริงๆมันเอา inspiration มาจากไหนถึงจะแบบว่าให้มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยชุดน่ะ
เออมันต้องมองจากตัวเพลงก่อนนะครับผมว่าที่จริงเราเห็นภาพเป็นอะไรแล้วก็พีได้คุยกับผู้กำกับด้วยว่าที่จริงเขามอง visual ออกมาเป็นแบบไหนเราพยายามเลือกชุดที่มันเป็น mood and tone เดียวกับ environment ที่เราไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราไปถ่าย เอ็ม วี อย่างเงี้ยครับ
อืม
เราเป็นขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นไปแล้ว
fashionista
ก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมที่จริงชอบในการแต่งตัวมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากใส่อะไรที่ที่เรามั่นใจและมันเป็นตัวเราเพราะว่าสุดท้ายความสุขมันอยู่ที่เราครับ
ถ้าให้พูดถึงมันเป็นตัวเองมันเป็นตัวเองขนาดไหนในในชุดใน เอ็ม วี เพลง
ก็ที่จริงมันก็อาจจะมีความเป็นตัวเอง ไม่ตอบไม่ได้ว่าขนาดไหนครับผมแต่ว่าคือด้วยความที่มันเป็นมิวสิกวิดีโอด้วยมันอาจจะมีความแฟนตาซีเข้ามามันอาจจะเกินความเป็นจริงที่เราจะใส่ในชีวิตประจำวันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าเราอาจจะหางานหรือว่าหาโอกาสที่เหมาะที่จะใส่ชุดนั้นๆยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยได้แบบพอไปเป็น เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็เลยปล่อยของเต็มที่
ก็เอาสนุกสนุกครับผม
อืม
เขินไหมแบบหลายคนแบบมันยิ่งน้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออคนคนเลยคาดเดาว่า เอ็ม วี หน้าคงไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ
เอ็ม วี หน้าเราจะเหลืออะไรดีอ่ะ
เอ็มพี่ว่าพีพีก็ต้องคิดไปแล้วลูก
ยังยังไม่ได้ plan นะครับผมแต่ว่าก็ก็คิดคิดไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างมันมันลิงก์กับการว่าแบบในชีวิตประจำวันเราก็เป็นคนแบบสายแฟชั่นด้วยอยู่แล้วเรื่องแบบการเลือกชุดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมล่ะครับ
มันเรา
มันลิงก์กับชีวิตประจำวันที่เราเป็นแฟชั่นอยู่
ประจำวันไหม
อ๋อ
แล้วอะไรเงี้ยมันยังไงบ้าง
เราเป็นสายแฟร์อยู่แล้ว
ก็ที่จริงมันอาจจะ เราพี่เป็นคนที่ชอบเลือกเสื้อผ้าที่ที่เหมาะกับตัวเองมั้งหมายความว่าอะไรที่พี่ไม่ชอบเลยพี่พีก็จะเลือกที่จะไม่ใส่มันเลยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็พยายามเลือกอะไรที่มันเหมาะกับโอกาสด้วยเออเหมาะกับงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม matching ให้มันเข้ากับเรามากที่สุดประมาณนี้มากกว่า
อย่างพอพีเลือกด้วยความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ยกให้เราเป็นไอคอนทางเรื่องแฟชั่นมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ดีใจครับดีใจดีใจที่เราผลงานของเราเนี่ยมัน inspire ใครได้บ้างอะไรหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจที่เอ่อคนมองเราเป็นเป็นเป็นต้นแบบหรือบางอย่างมันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างในใจเขาอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
มันกดดันมะกับการที่หลายคนคาดหวังว่าถ้าพีออกงานทีมันจะต้องแบบว่า
ว้าว
แฟชั่นว้าวเลย
ก็กดดันนะครับผมก็จากที่จริง เอ็ม วี ก่อนหน้านี้ก็ก็กดดันแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรใน เอ็ม วี นี้เหมือนกันแต่ว่าพอ เอ็ม วี นี้มาขนาดนี้แล้วก็ก็กดดันของอันน่าเหมือนกัน
ด้วยความที่แบบว่าเวลาเราแบบว่าออกงานหรือทำ เอ็ม วี อะไรเงี้ยชุดมันจะเป็นแบบว่าที่แบบเฮ้ยทุกคนพูดถึงหมดเลยแล้วชีวิตประจำวันนะคะน้องพีมีปรับอะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ชีวิตประจำวันพยายามแต่งตัวให้ basic สุดแบบให้ basic ที่สุดอะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นชีวิตประจำวันเราเราวันหนึ่งพี่ทำหลายกิจกรรมมากพี่ทำหลายอย่างมากพี่อยากเลือกชุดที่มันสบายแล้วก็เหมาะกับการแบบ movement แบบย้ายไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบกุยกรายรุงรังอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่เราแบบว่า
เพราะส่วนมากเราจะใส่ขาขาขาม้าป่ะหรือขา
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบกางเกงยีนกางเกงผ้าอะไรอย่างเงี้ย basic อย่างเงี้ยครับผมอืม
เคยคิดแบบว่าอยากจะสบายๆแบบพวกเราเราไหม
สบายสบาย
เขาเรียกอะไรเราเราแบบเราเราอะ
ก็นี่ไงไปดูไอจีหนูได้เลยก็แบบว่าสบายสบายเสื้อยืดเกงตัว
อ่า
แต่เรายังสนุกทุกครั้งเวลาต้องเลือกเสื้อผ้าไหมคะแบบว่าเวลาออกมา
สนุกครับผมแต่เวลาเสียตังค์ก็ไม่ค่อยสนุก
สายช็อปไหมคะเรา
อะไรนะคะ
สายช็อป
ช็อปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าจะพบวิวได้ที่ไอ้ยจะพบเราได้ที่เอ็มโพเรียมเอ็มพอเทียแล้วเซ็นทรัลเอมบาซี
ตามห้างเออชั้นนำต่าง
<laughs> อ่ะพูดถึงพระเอก เอ็ม วี ด้วยพระเอก เอ็ม วี เราจิ้มเองเหรอต้องเป็นพี่อเล็ก
ก็เป็นทางทีมช่วยกันเลือกมากกว่าครับผมอาจจะไม่ได้พี่คนเดียวที่เลือกมาที่จริงมันมีหลาย choice มากครับ
อืมจริงๆตอนจะจิ้มเป็นพี่อเล็กได้ปรึกษาโบก่อนไหมว่าเอ้ยพี่อเล็กเขาอืม
เอ่อปรึกษาโบเหรอฮะ
เออ ดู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 เออเดี๋ยวสินะ
รักพี่โบ พี่รักพี่โบอยู่แล้วเอ่ออะไรนะฮะ จริงๆ
เออ
ครับผมก็เป็นเป็นกลุ่มแบบเป็นพี่ที่ พี่โบไงก็จะรู้จักกับพี่เหนิงเราก็สนิทกับพี่เหนิงอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นคนแบบเคยเห็นกันคุ้นเคยกันอะไรอย่างนี้
เพราะว่าพี่โบบอกว่าดีนะที่เป็นพีพีรู้จักกัน
เออ
ก็เลยไว้ใจ
ถ้าแบบเออกำหมัดนิดนึงไง
ไม่งั้นจะทุบหลัง
เออ
เป็นไงคะแบบคุยเรื่องแบบการถ่าย เอ็ม วี ต่างๆออกมาแล้วมันก็มีหลายช็อตที่มันยังฮือฮาอะไรเงี้ยคุยกับพี่โบยังไงบ้างคะ
ก็ก็มีโอกาสได้เจอเขางานหนึ่งก็ถามเขาว่าแบบเออเป็นไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
สีหน้าเขาสีหน้าตอนเขาเราพูดเราถามไปสีหน้าเขาเป็นไง
กัดฟันไหม
ไม่เขาไม่กัดฟันเขาก็แบบว่าน่ารักดีก็ไม่คิดว่ามันจะมาเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาฮือฮาซีนไหนสุด
เออ
เขาคือฮาซีนไหนสุดเท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มาเออเราทำกันบ้านนะ
เออ
ก็เท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มาเขาน่าจะชอบซีนที่เป็นเหมือนเหมือนพีนั่งบนตัวพี่อเล็กเออครับผม
เออ แสดงว่าถ้า เอ็ม วี หน้าไปเนี่ยคือมันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้แล้วนะมันก็ต้องยิ่งกว่าเดิมเรากดดันมะทั้งเพลงเอ่ยทั้ง
ก็พี่กดดันหนูอยู่เนี่ย
ทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุดเอ่ยและทั้งพระเอก เอ็ม วี เอ่ยพี่กดดันมะ
กดดันครับกดดันอยู่แล้วครับผมเพราะว่าทุกๆงานของพีพีพีอยากทำมันออกมาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอตัวนี้มันก็เป็นการ set standard ใหม่แล้วของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันหน้าก็อยากจะให้มันดีกว่า
พี่ขอถามเรื่องรับปริญญานิดนึงเนาะ
ครับ
ตอนพฤหัสนี้แล้วเออเตรียมตัวยังไงบ้างอะเพราะว่ารอบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็ ก็ที่จริงมีการแจ้งเรื่องตารางอะไรต่างๆไปในเอ่อโซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกแล้วครับผมก็สามารถไปดูข้อมูลตรงนั้นได้ครับ
อะไรนะ
ไม่ก็คือ detail ต่างๆเรื่องงานรับปริญญาครับผมก็ได้แจ้งไปในโซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกแล้วครับผมก็สามารถไปติดตามแล้วก็ดูรายละเอียดได้ในนั้นนะครับ
จะมีแบบแฟนคลับสามารถตามไปดูได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ที่จริงมีการนัดรวมเวลาของของรอบแฟนคลับไปแล้วครับผมทุกคนจะได้มาพร้อมๆกันทีเดียวเลยครับผมแล้วก็พยายามเลือกเอ่อเลือกช่วงที่มันเป็นเย็นๆนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบเขาจะได้ไม่ร้อนกันด้วยครับ
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
ก็ต้องรอดูวันนั้นนะ
แอบเปรยๆไหมว่าแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ก็มีแบบว่า พูดผ่านคนนู้นคนนี้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาทิเช่นอาทิเช่น
อ่ะย้ำชัดอีกครั้งทีนึง
อะไรนะครับ
พูดอะไรไปบ้าง
พูดผ่านผู้จัดการเขาบ้างผู้จัดการเราบ้างเออ
ผ่านสื่อ
ผ่านสื่อตรงนี้ด้วยหนึ่ง
เออ
ย้ำอีกสักทีนึงซิว่าแบบว่าเผื่ออยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
อยากได้อะไร
ไม่ต้องอยากได้อะไรหรอกครับรู้สึกว่าเขาแค่มาเราเราก็สบายใจแล้วแล้วก็ดีใจแล้วครับผม
แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไร
เขาน่าจะรู้มั้ง
เขาน่าจะรู้
จิ้มไปแล้วเนาะของอ่ะจิ้มของไปแล้วเนาะ
เออ
อะไรนะครับ
จิ้มของไปแล้วยัง
เดี๋ยวจิ้มไปใหม่อีกรอบก็ได้ครับ
อ่า
ที่ถามถึงในรายการหน่อยที่รายการเรายืนยันกับพี่หนุ่มว่าเราโสด
ครับ
แต่คนรู้สึกว่าโสดจริงเหรอ
ก็โสดหนูอยู่กับใครอ่ะ
แต่อย่างนี้พี่ก็ไม่โสดสิเพราะพี่อยู่กันเยอะแล้วเนี่ย
เออ อ่ะ
ลูก
โสดครับโสด
อันนี้คือพูดเต็มปากเลยว่าโสด
เต็มปาก
โสดหรือโสดครับ
อ่ะกับกับกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
กับเรื่องความรักเรามองยังไงบ้างคะ
ความรักเหรอครับ รักคือการให้ให้คนที่รักไป อันนี้ร้องเพลง
เออแล้วตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
อะไรนะครับ
ตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
ก็มีครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็รับความรักจากพีทุกวันอยู่แล้ว
อุ้ยดาราดาราเนอะ
อะไรนะครับ
ตอบดาราดารา
แล้วนี่กับคำถามดาราไง
เออพี่ถามสุดท้ายแล้วสัญญากับนาดาวเพราะบิวกิ้นเขาตอบแล้วเราสัญญากับนาดาวหนูยังไงบ้าง
ก็สัญญากับทางนาดาวใช่ไหมครับผมก็ที่จริงยังอยู่ยังอยู่ที่บริษัทนาดาวบางกอกเหมือนเดิมครับก็ได้ได้คุย detail อะไรต่างๆกับทางผู้ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือเพิ่งตอบไป
ใช่ครับ
โอเคครับ
พี่ฝากผลงานด้วยค่ะ
ครับผมยังไงก็ ฝากเอ่อ เอ็ม วี เพลง I Do It How You Like It แล้วกันนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วไปดูได้ที่เอ่อ YouTube Channel นาดาว Music นะครับผมแล้วก็รับฟังได้ที่ Streaming ทุกช่องทางนะครับแล้วก็มีงานเอ่อคอนเสิร์ตนะครับ The Last Twilight นะครับผมเป็นการจบโปรเจกต์ บี เค พี พี Project นะครับผมเอ่อก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อันนี้แฟนมีตหมดยัง
เนี่ยครับ บี เค พี พี เอ่อไอตัวนี้แหละครับผมเป็น Last Twilight เป็นคอนเสิร์ตครับผมจัดที่จุฬา
ที่เดินสายทั่วประเทศอ่ะนะ
อะไรนะครับ
ที่เดินสายทั่วประเทศอ่ะ
fansign จบไปแล้วครับผมอันนี้อันนี้เป็น fan meeting ครับ
โอเคครับ